A B C D E F G.
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแก้วมีเกมฝึกสมองเกี่ยวกับตัวเลขที่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ชื่อว่า Math Crossword Number Puzzle ค่ะ
เกม puzzle ตัวเลขนี้เป็นเกมที่ช่วยฝึกทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ผู้เล่นทุกช่วงวัยสามารถเพลิดเพลินกับการเล่นนี้ได้ โดยตัวเกมจะมีตัวเลขที่กำหนดไว้ และให้เราลากตัวเลขไปวางไว้ในช่องที่เตรียมไว้ให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหาสมการเหล่านี้ ผู้เล่นจะต้องตอบคำตอบที่ถูกต้อง ถึงจะผ่านไปเล่นด่านถัดไปค่ะ ย้ำว่าเกมนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับนักเรียนที่กำลังมองหาวิธีสนุกๆในการฝึกฝนคณิตศาสตร์ หรือพี่ๆที่ชอบประลองตัวเลข แอปนี้สามารถเล่นได้เพลิดเพลินเลยค่ะ เพราะกิจกรรมบวกเลขคณิตศาสตร์นี้จะช่วยกระตุ้นสมองและลดภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ อีกทั้งทำให้ผู้สูงอายุได้ฝึกใช้สมองซีกซ้ายในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องต้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
A B C D E F G.